สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณอะไรคะ
ผมตู้ครับ
พี่ตู้นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Refun ค่ะ
ใช่ Refun Machine
ค่ะ เอามาคำถามแรกกันก่อนเลยค่ะ รู้สึกยังไงกับการจัดงานครั้งนี้คะ
โอ้งานครั้งนี้รู้สึกว่าจะได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก
ค่ะ
นานๆจะได้ไปงานที่สนุกสนานแบบนี้นะครับ
แล้วก็แอร์เย็นแบบนี้
<laughs> ไม่เบื่อด้วยเวทีมีเพลงเพราะ
สบายด้วย ค่ะ
ชอบ
แล้วอย่างนี้มีผู้บริโภคที่เข้ามาสนใจในบูธนี้เป็นจำนวนประมาณเท่าไหร่คะ รู้สึกว่าโอเคไหมกับจำนวนผู้บริโภคที่เข้ามาสอบถามแล้วก็หาความรู้
ก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในการมานะครับ คือใจจริงตั้งใจมาก็เพื่อมาประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปได้รับรู้ ว่าเดี๋ยวนี้มันมีการคัดแยกขยะด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มคนที่สนใจที่อยากใช้บริการตู้ Refun แล้วก็อยากใช้ตู้ Refun ไปตั้งในที่ที่เขามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ได้เสียงตอบรับที่ดี
สรุปคือได้เสียงตอบรับจากผู้บริโภคในเซ็นทรัลเป็นอย่างดีนะคะ
ก็ถือว่าดีครับถือว่าดี แล้วก็มีกลุ่มของพวกผู้บริหาร
ค่ะ
ที่เข้ามาดูและเห็นโอกาส ว่าจะสามารถนำตู้ Refun เนี้ยไปใช้ในการจัดการขยะได้อย่างไร ก็มีกลุ่มนี้ก็เยอะครับ กลุ่มนี้ก็เยอะ
แล้วอย่างนี้มีกลุ่มพวกข้าราชการมาบ้างไหมคะ
ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีมาสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าไปตั้งในองค์กรแล้วมันจะช่วยลดขยะได้ยังไง อย่างเงี้ยข้าราชการมาก็เยอะมา
หนูใช่ไหม
นี่หันด้านบาร์โค้ดขึ้นนะ
ได้
เอาก่อนนะ
หันด้านบาร์โค้ดขึ้นนะ
อันนี้เหรอคะ
ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน
อันไหน
ไม่มา
ใช่ ด้านบาร์โค้ดขึ้น
เริ่มเลยนะ อุ้ยมันดึงอ่ะ
ปึ๊บเข้าไปแล้ว กินเข้าไปแล้ว
แล้วตังหนูอ่ะ
เสร็จปุ๊บก็กดปุ่ม Refun ครับ
ตรงไหนอะ
อ่า รอสักครู่ก็จะมีเมนูขึ้นมา
มันน่าจะถ่ายรูปได้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวอนาคตครับนี่ แล้วก็กดคูปองเงินสดครับ อ่ามาแล้วก็เป็นเหมือนกับสแตมป์เซเว่น
ได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะไปแลกที่เซเว่นนะคะ <laughs> เอามั่งไหม
เป็นนอกจากจะเป็นเอ่อธุรกิจที่สามารถทำขยะให้ให้ให้เปลี่ยนเป็นมูลค่าได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าเอ่อตอบแทนเขาเรียกว่าคืนคืนความสุขสู่สังคมไหมคะอย่างเช่นไม่ให้ขยะล้นโลกเป็นอีกส่วนหนึ่งของ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ เราก็พยายามทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนมุมมองเรื่องขยะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขาเกิดการรีไซเคิลการแยกกันมากขึ้น ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่นำมาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คนก็จะเริ่มเปลี่ยนว่าขวดเนี้ยไม่ต้องทิ้งละ ขวดเนี้ยไปหยอดได้ขวดนี้ไปขายได้
ค่ะ ได้เงิน
ใช่ ได้เงินก็ไม่ต้องทิ้ง ปริมาณขยะก็ลดลง
ค่ะ
เงินก็ได้ใช้
เงินก็ได้ใช้ได้คืน
สำคัญ
หนูก็จะไปเอามา
<laughs> ใช้ซื้อของได้ใช่
กันโอเคค่ะ
หรือบริจาคทำบุญก็ได้นะ
โอ้ ได้อย่างนี้อีกด้วย
ชาติหน้าเกิดมาจะได้สวยแบบนี้อีก
โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปซื้อมาเลยค่ะตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ